คืองานแรงบันดาลใจเนี่ยมันเริ่มต้นจากการหายใจไม่ออก แล้วก็ ไปตัวเองอะทำงานเกี่ยวกับกิจกรรมเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว ได้เห็นปัญหาเหล่านี้ นะงานชิ้นนี้ก็ เป็นฝุ่น PM 2.5 ที่ดักจากโรงงาน เป็นฝุ่น PM 2.5 จริงๆ คืองานศิลปะของผมเนี่ยคือขบวนการมากกว่าผลผลิตที่เป็น ผลงาน จะใช้กระบวนการศิลปะเนี่ยเข้าไปขับเคลื่อน เช่นทำสารคดีหรือทำอะไรที่มันเป็นกิจกรรม ไอ้ตัวผลงานชิ้นนี้มันก็เป็นแค่อุบาย หรืออุปโลกขึ้นมาเพื่อสื่อสารให้สังคมได้รับทราบว่าเฮ้ย เราเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะ ที่อยู่ในวงการจะวงการไหนก็แล้วแต่นะลุกขึ้นมาพูดเรื่องพวกนี้ ผมสนใจเรื่องของ Perception กับเรื่อง Public space คือดูเหมือนเราจะมีพื้นที่เยอะแยะไปหมดเลย แต่พื้นที่นั้นน่ะห้าม พื้นที่เนี่ยมันควรจะเกิดชีวิต เพราะมนุษย์อย่างเรา มนุษย์อย่างคุณที่มีลมหายใจอยู่เนี่ย มันต้องการโต้ตอบและตอบโต้ มันต้องการพูดคุยกัน มันต้องการแลกเปลี่ยนกัน